รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานร่วมต้อนรับปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงาน พร้อมนำเสนอผลงานวิจัยและนวัตกรรม ร่วมขับเคลื่อนภารกิจอว.พื้นที่จังหวัดนครราชสีมา
วันที่ 15 ธันวาคม 2568 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน โดยรองศาสตราจารย์ ดร.โฆษิต ศรีภูธร อธิการบดีมทร.อีสาน มอบหมายให้ รองศาสตราจารย์ ดร.บัณฑิต กฤตาคม รองอธิการบดีฝ่ายวิจัย พัฒนานวัตกรรม และบริการวิชาการ พร้อมคณะผู้บริหารสถาบันวิจัยและพัฒนา มทร.อีสาน ให้การต้อนรับ ศาสตราจารย์ ดร.ศุภชัย ปทุมนากุล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ในโอกาสลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน ด้านการขับเคลื่อนงานวิจัยและนวัตกรรมของหน่วยงานในสังกัดอว.โดยมีนายอนุพงศ์ สุขสมนิตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา กล่าวต้อนรับ ซึ่งมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภาคีเครือข่าย และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมอย่างคับคั่ง ณ วัดหลุงประดู่ อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ในโอกาสนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานได้นำเสนอผลงานวิจัยและนวัตกรรม ที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนวิจัย ววน.ซึ่งมุ่งเน้นการส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ Creative Economy ผ่านงานหัตถกรรมท้องถิ่น และการยกระดับสินค้าเกษตร เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดนครราชสีมา จำนวนหลายผลงานได้แก่ การจัดการทุนทางวัฒนธรรมเพื่อยกระดับเศรษฐกิจชุมชน ผ่านตำนานเมืองพิมาย การยกระดับผ้าย้อมครามธรรมชาติสู่อุตสาหกรรม เพื่อเชื่อมโยงอัตลักษณ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น สู่การพัฒนาคลัสเตอร์ในระดับระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ การเพิ่มมูลค่าข้าวพื้นถิ่นอีสานด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี การแปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าวห้างงอก และเครื่องดื่มน้ำนมข้าว การยกระดับและพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาของผู้ประกอบการด้วยเตาเซรามิกเชื้อเพลิงจากแก๊ส LPG การเพิ่มขีดความสามารถและโอกาสทางสังคมสำหรับคนจน ด้วยการจัดการห่วงโซ่คุณค่าธุรกิจเกษตร ผ่านการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม การพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากด้วยเทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะ เพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของกลุ่มผู้ประกอบการ และเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา และการยกระดับรายได้กลุ่มผู้เลี้ยงไหมจังหวัดนครราชสีมา ด้วยโรงเรือนเลี้ยงไหมระบบอัตโนมัติ สำหรับผู้ที่สนใจงานวิจัยและนวัตกรรมของมทร.อีสาน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สถาบันวิจัยและพัฒนามทร.อีสาน หมายเลขโทรศัพท์ 044-233-000 ต่อ 2535 วราพร นามบุตร นักประชาสัมพันธ์ งานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ มทร.อีสาน รายงาน